กราบสวัสดี เอฟ ซี ของน็อตตี้ทุกคนครับเข้ามาฝากแชร์ด้วยวันนี้มาสายอีกแล้วนะครับติดภารกิจนะ หลายคนคงไม่ต้องถามนะว่าช่วงนี้อาจารย์ทำภารกิจอะไร หลายเรื่องเลยครับ ช่วงนี้เนาะร่างกายนี่ไม่ไหวเลย ไม่ค่อยแข็งแรง รับผู้ป่วยก็เหนื่อยนะครับวันนี้เราไปรับที่ชลบุรีฝนตกด้วย อ่ะเข้ามาฝากแชร์ด้วยเมื่อวานฮานอยมันออกบ้าเลยไม่รู้ แปดเจ็ดเจ็ดแปด เดี๋ยววันนี้ วันนี้เราเอาคืนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไลฟ์สด บอกหวยรัฐบาลด้วยว่าจะเป็นตัวไหนนะฮะ เนี่ยกำลังคำนวณวันนี้จะใช้ iPad คำนวณดูว่าจะได้ตัวไหนแล้วก็จะไลฟ์สดสักนิดนึง อ่ะฮานอยวันนี้กดแชร์ด้วยนะครับใครเข้าห้อง วี พี ก็จะได้เร็วหน่อยเนาะ อ่ะฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่ครับฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่ เม็ดเดียวสี่สามสามสี่เลยสี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่หก สี่ศูนย์ สี่สอง ฟังอีกครั้งสี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่หก สี่ศูนย์แล้วก็สี่สองสามตัวมีสี่สามเจ็ด สี่สามแปด สี่สามหก ฟังอีกครั้งสี่สามเจ็ด สี่สามแปด แล้วก็สี่สามหกอย่าลืมตัดสามเจ็ดสามแปดสามหกเล่นด้วยนะครับเม็ดเดียวสี่สามสามสี่ ให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะครับช่วงนี้อัดคลิปสั้นๆให้ มีเวลาเดี๋ยวอัดคลิปยาวๆให้ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าห้องวีลิงก์ที่ปักหมุดนะครับสวัสดีครับ